ายส่ำใดกะ
บางเทื่อก็สิลงคลิปช้าแน่เนาะจ้ะ
แน่นอนครับผม เรื่องช้านี่ช้าแน่นอน
เพราะว่าช่วงนี้ก็ยากแน่เนาะอ้ายเนาะ
ครับ เก็บเห็ดงามๆ นำลูกนำหลานเด้อครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผมที่เข้ามารับชม แล้วก็มารอลุ้นรอเชียร์ครับผม
พอดีแกงแซ่บเด้อจ้ะ
ครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม
ขอนแรกแหกหมานเด้อจ้ะ
โอ้ยเห็ดจะมันงามคัก งามงาม
โอ
โอ้ย มาเบิ่งนำลูกนำหลานเด้อบัด
้ย โหดโพ
เห็ดงาม เห็ดแท้ เห็ดว่า อ้าว อีแม่
สวยๆ งามๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ มื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม เข้าป่าครับผม
มื้อนี้ฝนตกรินเนาะจ้ะ
ครับผม หาเห็ดครับผม เพราะว่าก็สิฝนตก คันมาบางเช้านี่บ่ตกเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าบางเช้านี่ผมก็ไล่งัวลงเมือครับผม ให้ลูกชายไล่ไปก่อนเนาะ
จ้ะ ก็เลยขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะ
ขึ้นมาใหม่ครับ สิมาเอางัวซุ่มนี่ เห็นแล้วครับ มาเห็นเห็ดนำบาดนี่
แม่นจ้ะ
ยังแต่งัวเถิกครับผม สี่ตัวเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ เห็ดก็อยู่นำงัวงัวก็อยู่นำเห็ดเนาะจ้ะ
เห็ดก็อยู่นำงัว แต่ว่างัวนี่คือสิบ่ได้เมือแล้วครับ เพราะว่าค่ำแล้วเนาะ
จ้ะ
ค่ำมาสืบเบิ่งก่อนว่าเพิ่นอยู่โซนใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ ไปลุ้นไปชมนำลูกนำหลานครับ สิหมานบ่มื้อนี้ แต่ว่าคือสิหมานอยู่
สิมันน้อยมันหลายกะ
อย่าว่าลูกว่าหลานเนาะ
แม่นจ้า
ครับ อ่ะ เพราะว่ามาช่วงบ่าย
เอาไตเลย
ออกจากลูกชายมาครับผม ก็ประมาณบ่าย 2
ตอนนี้ก็
ขึ้นมาตอนนี้ก็3 โมงแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
3 โมงกว่าๆ แล้วครับ
อาจสิ
ก็บ่ฮู้ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดก็
บางเทื่อก็สิลงคลิปช้าแน่เนาะจ้ะ
แน่นอนครับผม เรื่องช้านี่ช้าแน่นอน
เพราะว่าช่วงนี้ก็ยากแน่เนาะอ้ายเนาะ
ครับ เก็บเห็ดงามๆ นำลูกนำหลานเด้อครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผมที่เข้ามารับชม แล้วก็มารอลุ้นรอเชียร์ครับผม
พอดีแกงแซ่บเด้อจ้ะ
ครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ทุกการรับชม ทุกการติดตามครับผม ทุกกำลังใจครับผม ทุกไลค์ทุกแชร์
มาทางพี่ก่อนอ้าย
มีความหมายครับ สำหรับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม มื้อนี้ก็ให้ขอเว้าหลายๆ แหน่เด้อครับ เพราะว่าเห็ดงามแฮงครับผม ครับ ลูกหลานก็ว่าสิเซาไข้ บัดนี้ฝนตกค่ำอีก
จักสิเซาจักบ่เนาะ
ไอแห้งอยู่ครับ
อุ้ย เบิ่งขาเพิ่น
กะยาก็ดีดีอยู่ครับ กินยามใดก็เซาไออยู่ แต่ว่ามันบ่ได้เซา <laughs> บ่ได้เซาครับผม
บ่ได้พักผ่อน
บ่ได้พักครับผม ยาก็ดีอยู่ครับผม ก็ถือว่าดีอยู่ ในระดับดีอยู่ครับ เพราะว่ากินยามใดก็บรรเทาแฮงอยู่ แต่ว่ามาถืกฝนอีกจักสิเป็นแนวใดก็ถ้าฟังเบิ่ง
ย้านหยุดอีกอยู่เนาะ
<laughs> สิเป็นแนวใดครับผม
เพราะว่าขอนเพิ่นกำลังเริ่มสิแห้ง
โอ้ ยขอนแรกแหกมานครับผม มานแท้มานว่า
แกงหนึ่งพู้นแหล้วเนาะอ้าย
งามงามพอดีพอดี จะเป็นงามคัก ฝนก็ตกครับผม เห็ดนี่ก็จักสิเป็นแนวใดล่ะบัดนี้ ถ้าฟังเบิ่งไปเรื่อยๆ
เห็ดก็ อยากออกอยู่เนาะจ้ะ
เห็ดนี่คันฝนบ่ตกนี่ โอ้ย อีก 2-3 มื้อผมว่าขอนบินแล้ว แต่ว่าบ่แม่นแล้วครับบัดนี้ คือสิเซาบินแล้วล่ะบัดนี้
ฝนตกใส่
ฝนตกใส่เบิ่งเห็ดนี่ เบิ่งให้เบิ่งแหน่
ขอนแรกแหกหมานเด้อจ้ะ
โอ้ยเห็ดจะมันงามคัก งามงาม บ่แม่นลูกหลานเว้าโพดครับงามแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับลุ้นกันต่อครับผม งัวก็สิป้าไว้นี่ละบาดนี้
หาเห็ด
มาพออีกค้อนหนึงครับผม
โอ้ยขาเนาะจ้ะ หนาคักเนาะอ้ายเนาะ
งาม งามครับ คันฝนบ่ตกหยังวะโอ้
แต่ว่าเพิ่นห่างแน่เนาะจ้ะ
เสียดายเห็ดเด้เสียดายเห็ดเด้ ฝนมาพาก่อน
นี่เอาได้อยู่
ฮะ มาโลด มาเด้ออ้ายสิค่อยขยับเด้อ
จ้า
โอ้ผมไปเบิ่งปลายขอนพุ่น ดอกงามๆโอ้ยังอ่อนๆอยู่
ไหนล่ะ ไหนล่ะ
นี่ นี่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 แกงก็ได้นี่สีเกา เห็นบ่นี่
ดอกใหญ่คักเนาะ
โอ้เห็ดขอนหยังคืองามแท้
พอดีสูบเลยนี่
ซุปบ่
ปลายขาวพอดีแกงก็ได้
โอ้ย ซุปก็ดีเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าฉีกเอาเนาะ
นี่
โอ้ยเพิ่นฟันใหม่ใหม่ๆอยู่จน
มาพอแล้วครับ
พออีก ปลายหนึ่งเนาะจ้ะ
แม่นครับปลายเพิ่นครับตอนนี้ช่วงนี้ เวลานี้ก็ออกปลายก่อนเด้อครับผม ครับแต่ว่าดอกงามงาม
แม่นจ้ะ
สวยไม่มีที่ติ เฮ้ยนี่แหละเพิ่นว่าสวยเกินห้ามใจ สวยสวยอีหลีอีหลอ พลอยดีครับผม ขั้นขาใหญ่นี่พลอยครับเฮ็ดบดนี่สังเกตโลดเด้อ
ปอดปอดเนาะ
เก็บกับพลอยกินกับพลอยครับผม ขั้นขาน้อยๆกินนี่แข็งๆโลดครับ ยำซี่อัน
หยาบๆบ่
<laughs> บ่อยากขาดปานใดพ่อกระเทือนแน่พุ่นล่ะ สวัสดีครับ
ให้เพิ่นขึ้นเอาเห็ด
เอาเฮ็ดก่อนครับ
<laughs>
มื้อนี้ลงแข้งหาลงขาสอดเด้อครับ
เอามาเติมกันเนาะจ้ะ
นี่นะครับเพราะว่ามาค่ำแห้ง
เริ่มค่ำแล้ว
ตะเว้นตะเว้นข่อยบายแห้งแล้วล่ะ4 โมงแล้วมั้งจ๊ะ ขึ้นได้บ่ล่ะอีแม่
โมโหแล้วล่ะค่อยๆเด้ฝนแห่งตก คันบ่เอาก็เสียดายจ้ะเพราะว่าดอกงามงามหน่อยเนาะ พุ่นน่ะอุ้ย
โอเค
ของแท้ อ่อนๆ
โอเค ได้ตา
พี่แล้วผ่าอีพี่กำลงมาเลย
ยังอยู่หัวช่องดอกบ่เอาเนาะ
บ่เอาดอก
อ่ะ ลงก่อนครับ โอ้ยเขาเก็บแล้วนี่
บ่
นี่นี่ ที่ในงามนี่ โอ้มีผู้มาหลอกเลย ในงาม10 20ดอกเลย
เหลือเพิ่นที่สันวาดบักงามเลย
นี่
ได้ ตั้งแต่เหงาเนาะจ้ะ
พูดครับ
ขึ้นไปเลยจ้ะพูน
ค่อยๆเด้อครับสิคอยแผ่นให้เบิ่ง
ขึ้นเพิ่งเลย
พูดเด้อครับโอ้คือมืด
เหมือดเนี่ยมันเหมือดเลย
มืดแล้วเด้อครับตอนนี้ ว่ามันมืดยังดอกมืดครึ้ม ฮะเก็บเลยใช่ไหม
มา ทำเวลาฮะ
เทิงๆให้จะได้ขึ้นบ่
ขึ้นเหนือได้สิขึ้นมาเบิ่ง
แน่นี่ขึ้นท้อมสิได้หลายปอง
บ่ขึ้นเองบ่
ขึ้นได้อยู่น้ำเขื่อกันกะ กันกะขึ้นว่า
ขึ้นเลย
ก็แล้วแต่
บ่ขึ้นได้ขึ้นเลย
ก็แล้วแต่หัวหน้า
เอากระตาขึ้นไปนะ
บ่ ตับไปก่อน
ค่อยๆได้มันเมิน
แม่นบ่
เมินแล้ว เอา บ่ถอดรองเท้าเว้ย
เอาเด้อบ้านจักรจันทร์เด้อ
<laughs>
เรียนลูกหลานเด้อ
ตีนแข็งๆมันๆแน่เนาะ
โอ้ ล็อกไว้โลด โอ้ งามอีหลีครับ
ขาใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยเก็บดิหนุ่มๆน้ำมือเลย โอ้ยพลอย แม่มาทั้งที่
ขาอ่อนคักบ่
โอ้ยเก็บพลอยแห้ง ว่ามันคือม่วนขนาด
ม่วนบ่ปีบซะติ <laughs> บ่มีไผดอก
โอ้ยไปคำแล้ว โอ้ยปีมาเด้อครับต้องขอโทษขออภัย FC นำมื้อนี้ ม่วนหลาย ม่วนหลายจะได้ปีบ
ม่วนหน่อยเอาถึงบ่อ้าย
เออสิค่อยๆ ถอดเกลือบ่น้องเพิ่น
โอ้ยแล้วแต่ท่าน
ถอดเกลือแล้วเบือนขึ้นเทิง โอ้ยจะเป็นเก็บม่วน เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตก่อน
ถอดรองเท้าบ่
เออ ฝนเอ้ยฝน
เฮ็ดบาปเนาะ ตกเบิดมื้อเลยมื้อนี้ เป็นจังไดเนาะผู้เพิ่นตากเขาเนาะอ้าย
ผู้ตากเขาที่ล่ะ ผู้หาเฮ็ดบ่ได้ว่าดอก เดี๋ยวก็ออกใหม่ ผู้ตากเขาที่ล่ะ
เอาเก็บเลย
โอ้ยเขาให้เฮ็ดหน้าหยัง
ห่วยเฮ็ดจังได๋จังซั่น ตีนอยู่ ค่อยๆเด้อฝนแห่งตกดินอยู่
เออเป็นหยัง มือเหนียวอยู่ มือเหนียวอยู่เด้อครับ
สู้ขนาดเนาะ
สู้แล้วคันดอกงามบ่ คันดอกสีละลายหน่วย
ไปให้ฮอดดอกสุดท้ายเลยบ่เดี๋ยวนี้
ฮอดนี่ก็เอาละ ไปได้เบิดแล้วนี่เครือ
เออไปดอก มั่วจ่อย
โอ้ยจะมันม่วน
น้ำถือกล่องเลย
เซ็ตที่ล่ะ
มั่วแล้วมั่วแล้ว
เซ็ตเซ็ตเซ็ต นี่กำลังงามเลย
เอาเดี๋ยว
เบิดบ่เท่าไหร่
เบิดแล้ว
เอาละเนาะ
จ้าลงมาเลย
ขออนุญาตลงแล้วครับ บ่เป็นหยังเด้อครับลูกหลานชินเลยทุกใหม่นี่
<laughs>
เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ท่านเสือกำลังจะของนี่กล้าขึ้นครับผม ท่านมือนี่ผมยังบ่ขึ้น นี่ผู้เฒ่าคนว่าขึ้นทั้งกกลงทั้งปลายครับ
เดินต่อค้อนหนาเนาะจ้ะ
ขึ้นทั้งหนึ่งลงทั้งหนึ่ง มาขอปลายหนึ่งครับผม ยังงามอยู่ยังขาวอยู่ฝนบ่ห่ำซ้ำเลยนี่
เนี่ย
ฝนตกบ่ถือโอ้ยจะเป็นงาม นวลอุปบ พลอยบ่
พลอย
แกงแสบที่ละคันแบบคาพลอยๆนี่ อยากมีอายมืออายหยังในเด้อครับผม เพราะว่าเปียกแห้ง กล้องก็สิบ่ชัดเจนปานใด ครับมาพอค้อนไหมครับผม
กำลังออกหลาย
ซ้ำนี่ก็แกงได้อยู่ครับ
เอาค้างคุณก่อน
ขอซะก่อน มื้อนี้เพราะว่าเฮ็ดบ่ทันหลาย แต่ว่าก็บ่โดนดอกครับจักหน่อยก็หลาย ขอซะก่อน
บ่ทันหอดเวลาเพิ่นเนาะจ้ะ
เอาให้ได้แกงได้ซุปก่อน เอาให้ได้กินได้อยากก่อนเพราะว่าหลายคน
ร้อนเปียก
คันเปียกฝนตกห่ำแต่ว่าคันแดดออกก็สิออกอีกอยู่ ออกแบบอลังอยู่ดอก FC ก็ใจเย็นๆก่อนเด้อครับ พ่อเอื้อยอ้าย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เพิ่นสั่งเฮ็ดไว้ <laughs> ทาก่อนเด้อครับผม
อุ้ยขา
ปลายไม้เด้อครับ
ขาหยกๆเนาะจ้ะ
มืออายหวนๆเลยหนาว
ฝนตกห่ำ
ครับส่วนมากก็เก็บแน่นี่แหละครับผมแต่ว่าหันบ่ค่อยได้ทายเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
ครับเก็บ ผู้ละค้อนเลย <laughs> ค่ำแล้วเด้อครับตอนนี้ มืดแน่เลย
ป๊าดอีหยังละบาดนี่ค้อนบินละบ่บาดนี่
มาพี่ มา โอ้ยอายมือหวนหวน
โอ
โอ้ยมาเบิ่งน้ำลูกน้ำหลานเด้อบาด
้ย โหโห
เฮ็ดงามเฮ็ดแท้เฮ็ดว่าอ้าวอีแม่
สวยๆงามๆแกงแสบเด้อจ้ะ
แม่ เก็บเฮ็ดบ่เห็นมือคนเก็บครับผม ต้องขอโทษขออภัย FC นำ
บ่ได้แน่มึง
แนมอยู่แบบงามๆละมือ นี่
คักแล้วมื้อนี้
ของแท้
ฉันมาแต่เช้าเนาะอ้าย
มาแต่เช้าอยู่หังมาลัดงัว
หาเห็ดกับบ่าย 3
เคยเก็บหลายอยู่จังหน่อยจังเก็บ <coughs> มื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อน มื้อใหม่จังไปหาใหม่ เฮ็ดบ่มีวันเสาร์ออกดอกเฮ็ด
มีแต่สิออกไปหนาเนาะจ้ะ
แม่นเพราะว่าฤดูเพิ่นน่ะบ่ทันหนาวแห้งอยู่ไป ต่อครับผม ครับผมตอนนี้ก็ออกมาพะลานครับเป็นแปลน ครับ ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
ครับค้อนได้อัน
คนได้ห่างแห้งก็บ่ได้ทายเพิ่น
ห้างก็บ่ได้ถ่ายครับเพราะว่าช่วงนี้บ่ทันหลายเนาะ
บ่ได้ทายเนาะ แม่นจ้ะ
ครับไปเบิ่ง
ก็ยังห่างแห้งอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าถ้าดูยางเนาะอ้ายเนาะ
แต่ ครับเด็ก
ก็ยังพอได้แกงอยู่จ้ะแต่ว่าเฮ็ดมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆเนาะจ้ะ
งามอีหลี
แม่นจ้ะ ดอกพอดีขาใหญ่ๆเนาะ
งามคัก ขาหมก
แม่นจ้ะพอดีแกง
แกงก็ได้ซุปก็ได้ครับแต่ซุปอยากเมือกแน่เนาะ
แม่นจ้ะสุกบ่ทันปานใดเนาะ
บ่ทันปานใดแต่ว่าก็ผู้อยากอีหลีก็ซุปได้
แม่นจ้ะ
ครับซุปใส่ปลาทูครับผม
ใส่ในงาจักหน่อยเนาะจ้ะ
ใส่ในงา คันบ่ใส่งานี่เพิ่นบ่เอิ้นซุปเด้
แม่นถ้าแม่นมาหาแต่เช้าก็สิได้แหน่อยู่เนาะอ้ายเนาะ
ครับลูกหลานก็
บ่าย 2กว่าเนาะ
สิหาลายอวยได้บาด
มาหาเห็ดกะบ่าย
เพราะว่า
2กว่า
ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแลงจ้ะ
ครับสิลงเมื่อเลย
แม่นจ้ะ
จังว่าหนาวจนยืนสิบ่อยู่ละเย็น
เปียกฝนแต่เช้าเนาะอ้ายเนาะ
<laughs> เปียกฝนแต่ไหลงัวลงเมื่อครับผม
ตั้งแต่ แม่นจ้ะไล่งัวเมื่อแล้วจังได้มาหาเห็ดเนาะจ้ะ
โอ้ ครับแต่ว่าก็สู้เต็มที่ครับผม
แม่นจ้ะลูกหลานกะโศกหมานส่ำนี้เด้อจ้ะ
ครับ ครับ
แกงใหญ่ๆเนาะ
นะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกๆการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับ ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศครับผม มื้อนี้ก็เห็นงัวอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
แม่นจ้ะ
ครับ ก่อนสิอำลาพาจากกะ ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ กินเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้สมความมาตรปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนครับผม อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้กะอำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ